เป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่น่ารักมากๆนะครับ ถึงแม้ช่วงชีวิตของเขาจะผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างนะครับ แต่เอสก็ยังคงสู้ปัญหาต่างๆมากมาย ถึงแม้ล่าสุดเอสกันตพงศ์จะได้เลิกลากับแฟนที่คบกันมาหลายปี ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับสำหรับแฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงนะครับ ว่าอยากให้เอสนั้นดูแลตัวเองดีๆ และรักตัวเองให้มากๆครับ ถึงแม้บางอย่างตอนที่เอสป่วยไป ก็อาจจะมีความจำอะไรบางอย่างที่เอสจำอาจจะไม่ค่อยได้ แต่ทุกคนก็ยังเชื่อนะครับว่าเอสกันตพงศ์จะกลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม และกลับมาเล่นละครให้แฟนๆได้รับชมเหมือนเดิม นี่แหละครับ คือผู้ชายที่สู้มาเพื่อครอบครัวโดยตลอด ถึงแม้วันนี้จะได้เลิกกันกับภรรยาไปแล้ว ถ้าหากเป็นไปได้หลายคนก็อยากให้กลับมาคืนดีกันนะครับ หรืออยากให้เอสกลับไปง้อภรรยากลับมาเพื่อที่จะได้อยู่กันแบบครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ทุกคนก็อยากให้เอสนั้นดูแลตัวเองดีๆ ทุกคนยังติดตามเป็นกำลังใจให้เอสกันตพงศ์เสมอครับ